เปลี่ยนน้ำเสียจากการเลี้ยงปลาให้กลายเป็นน้ำดี หรือว่าเป็นปุ๋ยที่พืชผักต้องการในระบบอควาโปนิกทำยังไง บ่อนี้จะเป็นบ่อปลาคอยคาร์ฟนะ แล้วก็เวลาเราเลี้ยงปลาเนาะ ปลาก็คือจะขับถ่ายของเสียรวมถึงเศษอาหารปลาที่ปลากินไม่หมดก็จะกลายเป็นของเสียที่อยู่ในระบบก็จะเรียกเป็นแอมโมเนียเนาะ ท่อนี้จะมาจากบ่อปลาคอยคาร์ฟแล้วก็อีกสองท่อถัดไปก็คือมาจากบ่อปลานิลนั่นเอง ทีนี้บ่อนี้เป็นหัวใจหลักสำคัญของระบบอควาโปนิกเลยเนาะ บ่อนี้จะกรองมูลปลาเนาะ แล้วก็ในบ่อนี้ก็จะมีจุลินทรีย์มีแบคทีเรียที่จำเป็นที่จะเปลี่ยนของเสียหรือว่าแอมโมเนียที่มาจากน้องปลาเนาะ บำบัดให้กลายเป็นน้ำดีหรือว่าเป็นปุ๋ยที่เหมาะสำหรับพืชผักนั่นเอง โดยผ่านแผ่นฟองน้ำแบบนี้ทุกๆ สามถึงหก เดือนแม่ก็คือจะล้างตรงนี้เนาะ ขึ้นอยู่กับความหนาแน่นของมูลปลาด้วย บำบัดจนกระทั่งกลายเป็นน้ำดีส่งต่อเข้าไปในระบบไม่เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม ใครสนใจ Ebook ฉบับเข้าใจง่ายเนาะ ทักสอบถามแม่มาได้ ขอบคุณมากค่ะ